สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามและผู้เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะพามาดูหนังสือหวย ผังเลขล็อกนะครับของงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หน้าปกนะครับ เด่นห้ากับเด่นเจ็ดนะครับ ตัวเดียวแอดชอบที่ห้านะครับ คู่คู่ชุดก็ ก็น่าจะเข้านะครับ ก็สวยนะครับห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับ ชอบทั้งสี่ตัวเลยนะครับ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือห้าแปดกับห้าเก้านะครับ เต็งไว้ห้าแปดกับห้าเก้าครับ ตรงไหนเข้าก็จับไปเลยนะครับ อืมสามกับสี่นี่ก็ก็น่าจะมีตัวหนึ่งนะครับชัวร์ๆนะครับ อ่าแอดชอบที่สามนะครับ อาจจะเป็นสามศูนย์สามห้าหรือเปล่านะครับก็ดูดูไว้นะครับ สามศูนย์สามห้านะครับ ศูนย์สามห้าแปด อ่างวดนี้น่าจะจะมีให้เห็นนะครับ อ่าแปด สามกับแปดนะครับ อ่าน่าจะมีทั้งสองตัวนะครับสามกับแปด แปดกับเก้าแอดก็ชอบที่แปดนะครับ แปดกับเก้าแอดที่ชอบชอบที่แปด อ่าสี่ห้าแปด อ่าสี่ห้าแปดอ่าน่าจะมีตัวหนึ่งชัวร์ๆนะครับตัวหนึ่งถึงสองตัวนะครับ อ่าสี่ห้าแปด อ่าดูดูไว้นะครับตรงไหนเข้าก็จับไปเลยครับ แปด คนใจคนอยากรวยนะครับแปดกับสี่นะครับตัวเดียวแปดนะครับ จะเป็นแปดอะไรนะครับแปดสี่แปดห้าไหนสวยนะครับ สวย แปดสี่แปดห้านะครับ คู่ชุดสองตัวนะครับแปดสี่แปดห้า ดูดูเป็นแนวทางนะครับ มาดูล็อกสำเร็จก็เจ็ดกับแปดก็เต็งที่แปดไว้นะครับ จะเป็นแปดสี่แปดห้าเดี๋ยวเปล่าก็ดูดูไว้นะครับ ตัวเต็งเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ